นี่จ้า
เอาไก่ทอด
เอาหมูหวานครับ เอาหวานแบบหน้าไหมครับ
ได้ค่ะหมูหวานนะคะ
ไก่ทอดด้วยครับ
ได้ละจ้า กินเยอะๆนะคะ
เอ่อ งั้นขอเป็นแบบพี่คนเมื่อกี้
รับอะไรดีคะ ผักผักนะคะแบบทอดนะ
ดูดีๆ เนี่ยเขาเรียกว่าอาหารแบบสองหนึ่งหนึ่งผักสองข้าวหนึ่งเนื้อหนึ่งถ้าเขาไม่รักเนี่ยเขาไม่ตักให้นายหรอก กินสองหนึ่งหนึ่งออกกำลังกายด้วย แค่นี้ก็ไม่มีพุงแล้ว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะรถพ่วงบรรทุกวัวหักหลบแท้งบาริเออร์ตัวลูกพลิกคว่ำวัวตายหกตัวสาเหตุจากถนนมืดค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่าเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยตำรวจเอกชนะการสำริดรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอุทุมพรพิสัยได้รับแจ้งเหตุรถยนต์บรรทุกวัวพลิกคว่ำมีวัวตายที่ถนนอุทุมพรพิสัยห้วยทับทันช่วงบ้านหนองห้างตำบลหนองห้างอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษไปตรวจสอบพบรถบรรทุกพ่วงยี่ห้อฮีโน่ตัวแม่ทะเบียน เจ็ดหนึ่ง หนึ่งแปดห้าสาม เพชรบุรีจอดอยู่บนถนนตัวลูกทะเบียน เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า เพชรบุรีพลิกตะแคงอยู่ไหลทางเทกระจาดวัวหล่นจากรถจำนวนมากมีวัวตายคาที่หกตัวเจ็บสาหัสอีกนับสิบตัว นายไตรรัตน์แก้วประดิษฐ์คนขับรถให้การกับตำรวจค่ะว่าบรรทุกวัวมาจากจังหวัดอุบลราชธานีจะไปส่งที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์มาถึงที่เกิดเหตุถนนมืดตนมองไม่เห็นแท่งบาริเออร์จึงชนเข้าอย่างจังตนตกใจหักหลบทำให้ตัวพ่วงเหวี่ยงก่อนที่จะพลิกคว่ำเป็นเหตุให้วัวตายและบาดเจ็บดังกล่าว ตำรวจตรวจที่เกิดเหตุแล้วประสานรถเครนมาดึงรถขึ้นตรวจสอบแล้วไม่มีทรัพย์สินของทางราชการเสียหายจึงให้คนขับและเจ้าของรถดำเนินการต่อไปค่ะ ชาวบ้านงงเลี้ยงแมวไว้หายปริศนานับสิบตัวที่แท้โดนไอ้เหลือมยักษ์เขมือบจนอ้วนค่ะ เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองศรีสะเกษได้รับแจ้งผ่านสายด่วน หนึ่งเก้าเก้า ว่ามีงูเข้าบ้านเรือนประชาชนที่บ้านเลขที่ สามสิบ สิบสี่ ชุมชนท่าเรือเขตเทศบาลเมืองศรีสะเกษอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษจึงรีบเดินทางไปตรวจสอบเมื่อไปถึงที่บริเวณข้างบ้านหลังดังกล่าวพบนายณทียอดสิริอายุ หกสิบ ปีเจ้าของบ้านยืนชี้ให้เจ้าหน้าที่ดูจุดพบงูเหลือมขนาดใหญ่ซึ่งกำลังเขมือบแมวทั้งตัวอยู่ในพงหญ้าอยู่ติดกับลำน้ำห้วยสำราญเจ้าหน้าที่จึงได้พยายามช่วยกันดึงหางงูออกมาซึ่งตอนแรกมีเจ้าหน้าที่มากันสามคนแต่สู้แรงงูไม่ไหวจึงเรียกกำลังเสริมมาอีกรวมสิบนายมาช่วยกันฉุดกระชากลากไอ้เหลือมยักษ์ออกมาจนสำเร็จพบว่างูตัวดังกล่าวมีขนาดลำตัวใหญ่โตมากน้ำหนักประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลกรัมความยาวของลำตัวประมาณ สี่ เมตรซึ่งขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังพยายามฉุดกระชากลากตัวออกมานั้นงูตัวดังกล่าวได้ขย้อนเหยื่อออกมาเป็นแมวหนึ่งตัวซึ่งเป็นแมวของเจ้าของบ้านจึงนำไปฝังไว้หลังบ้านนายณทียอดสิริอายุ หกสิบ ปีเจ้าของบ้านเล่าค่ะว่าก่อนหน้านี้ที่บ้านตนเลี้ยงแมวมาโดยตลอดแต่ก็แปลกใจว่าทำไมแมวหายไปบ่อยมากซึ่งตนคิดว่าหากแมวตายแบบธรรมชาติก็น่าจะเห็นซากแต่นี่ไม่เห็นแม้แต่ซากแมวทุกครั้งที่แมวหายตนก็จะไปขอมาเลี้ยงอยู่เสมอไม่คิดว่าจะถูกงูเหลือมเขมือบไปจนหมดรวมแล้วแมวที่หายไปประมาณสิบตัวจึงไม่รู้ว่าตกลงตนเลี้ยงแมวหรือเลี้ยงงูเหลือมกันแน่จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้จับงูเหลือมตัวดังกล่าวนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติในที่ห่างไกลชุมชนต่อไปค่ะ ด้านกลุ่มบุคลากรสังกัดกระทรวงสาธารณสุขยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมกับประธานคณะกรรมาธิการการปกครองท้องถิ่นวุฒิสภาค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษกลุ่มบุคลากรในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษานวมินทราชินีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลประมาณ สามสิบ คนนำโดยนายณัฐวุฒิ แท่นศิลานักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการได้เดินทางมายื่นหนังสือขอความเป็นธรรมยืนยันเจตจำนงขอถ่ายโอนไปสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษต่อพันเอกเลิศรัตน์รัตนวณิชประธานคณะกรรมาธิการการปกครองท้องถิ่นวุฒิสภาในโอกาสเดินทางมาตรวจเยี่ยมการดำเนินงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ โดยบุคลากรที่มีความประสงค์จะถ่ายโอนสังกัดไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษมีจำนวน หนึ่งร้อยสาม รายโดยได้แสดงเจตจำนงตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วโดยมีกำหนดถ่ายโอนในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ปัจจุบันยังไม่มีความคืบหน้าจากกระทรวงสาธารณสุขจึงได้เดินทางมายื่นหนังสือต่อประธานคณะกรรมาธิการการปกครองท้องถิ่นวุฒิสภาดังกล่าวโดยจะแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการต่อไปค่ะ และชุมชนร่วมกับเทศบาลตำบลส้มป่อยอำเภอราศีสไลยประชุมขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนหมู่บ้านรักษาศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงแหล่งท่องเที่ยวเชิงศาสนาวัฒนธรรมตลาดนัดชุมชนพร้อมจัดประเพณีไหลเรือไฟแห่งเดียวของจังหวัดศรีสะเกษค่ะ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะที่วัดบ้านส้มป่อย ตำบลส้มป่อย อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ พระครูสุเมธศรีละคุณ รองเจ้าคณะอำเภอราศีสไลย พร้อมด้วยนายทิวารุ้งแก้ว นายกพุทธสมาคมจังหวัดศรีสะเกษ ประธานเครือข่ายศรีสะเกษโมเดล นายตรีเพชรหานชัย ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอราศีสไลยนายทองธรรมเอี่ยม ครูผู้ทรงคุณค่าของสังคม นายประหยัดกลองแก้ว ครูผู้ทรงคุณค่าของสังคมนายประยูรโพธิวัฒน์ อดีตสาธารณสุขอำเภอราศีสไลย นายวิทยาคำแหง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองหมี นายบุญเรืองกลองแก้ว รองนายกเทศมนตรีตำบลส้มป่อย ประธานอาสาสมัครสาธารณสุข สาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม ตำบลส้มป่อย นางขวัญตาไพศาล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านส้มป่อย ส้มป่อยวิทยาเสริมนางบุญชื่นดาวเรือง ครูโรงเรียนส้มป่อยวิทยาคม พร้อมกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกสภาเทศบาลตำบลส้มป่อย ได้ประชุมขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนหมู่บ้านรักษาศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง แหล่งท่องเที่ยวเชิงศาสนาวัฒนธรรมตลาดนัดชุมชน นายบุญเรืองกองแก้ว รองนายกเทศมนตรีตำบลส้มป่อย ประธานอาสาสมัครสาธารณสุข สาธารณสุขประจำหมู่บ้านอสมตำบลส้มป่อยได้เปิดเผยค่ะว่าสำหรับประเพณีบุญออกพรรษาปีนี้ ชุมชนร่วมกับเทศบาลตำบลส้มป่อย ได้จัดกิจกรรมอยู่ สอง วันคือ วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลางวันจะมีการเทศนิทานพื้นบ้าน แห่ปราสาทผึ้ง และไหลเรือไฟแห่งเดียวของจังหวัดศรีสะเกษ และวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ และการแข่งเรือหาปลาห้าฝีพายจำนวน ห้าสิบ ลำประเพณีไหลเรือไฟเป็นประเพณีของชาวอีสาน ภาษาท้องถิ่นเรียกว่า เหือไฟ จัดขึ้นในช่วงเทศกาลออกพรรษา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อบูชารอยพระพุทธบาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สร้างความปลองดองของคนในชุมชน งานประเพณีไหลเรือไฟนิยมปฏิบัติการในเทศกาลออกพรรษา ในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด หรือวันแรมหนึ่งค่ำเดือน สิบเอ็ดประเพณีไหลเรือไฟมีความเชื่อเกี่ยวโยงสัมพันธ์กับข้อมูลความเป็นมาหลายประการเช่น การบูชารอยพระพุทธบาท การสักการะพระกาพรหม การบวงสรวงพระธาตุจุฬามณี และการระลึกถึงพระคุณของแม่พระคงคา ด้านนายวิทยาอินกำแหงอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลส้มป่อยปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองหมีกล่าวค่ะว่าโครงการโรงเรียนหมู่บ้านศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงแหล่งท่องเที่ยวเชิงศาสนาวัฒนธรรมตลาดนัดชุมชนที่ตำบลส้มป่อยของเราได้ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งจุดเดียวทั้งตำบลเป็นเวลาร่วมสองปีมาแล้วในปีนี้ตนเห็นว่าควรที่จะขยายการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งไปทุกวัดในเขตของตำบลที่ประชุมเห็นด้วยและได้กำหนดว่าวันศุกร์ที่หนึ่งของเดือนทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งที่วัดบ้านโกวันศุกร์ที่สองของเดือนทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งที่วัดบ้านส้มป่อยเหมือนเดิมวันศุกร์ที่สามของเดือนทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งที่วัดบ้านบึงหมอกและวันศุกร์ที่สี่ของเดือนทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งที่วัดบ้านโนนศิลป์สำหรับข้าวสารอาหารแห้งที่ได้ก็จะนำไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุผู้ตกเกณฑ์จปทและอาหารกลางวันเด็กที่ศูนย์เด็กเล็กและโรงเรียนเหมือนเดิมค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้วดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
หรรษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หรรษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ แปด สาม ห้า
แจ็ค ฉันอยากอยู่กับคุณไปจนแก่เฒ่า
มานี่ หลับตาลง
แกว่งแขน เป็นเวลา สามสิบ นาทีต่อวัน ช่วยลดการสะสมของไขมัน ป้องกันความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหัวใจ ถ้าอยากอยู่กับคนที่รักนานๆ ก็ทำท่านี้
เข้าใจไหมคะ baby ลดพุงลดโลก